ประสบการณ์กรรม เรื่องยิงกระรอก ประพันธ์โดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพลโท เขาเล่าให้ฟังว่า เขามีบ้านอยู่ที่ชานเมืองกรุงเทพ รอบๆบ้านมีต้นไม้เยอะ บรรยากาศนั้นก็ร่มรื่น เขาอยู่กับพ่อแม่และน้องสาวพลโทเป็นคนรักความสะอาด ใบไม้ที่ตกลงพื้น เขาก็จะเก็บกวาดเป็นอย่างดี ใครทำสกปรกเขาก็จะบ่นจนแม่บอกว่าพลโทเหมือนคนแก่เข้าไปทุกที ตรงระเบียงนั่งเล่นจะติดพัดลมเพดานไว้ ถ้าร้อนเขาก็จะเปิด ใต้พัดลมก็จะมีโต๊ะกลมและเก้าอี้ตั้งไว้ นกเขาชอบมาทำรังอยู่ในพัดลม พลโทเจอเท่านั้นก็ใช้ไม้เขี่ยหญ้ากับกิ่งไม้ออก ส่วนตัวนกที่เกาะเขาก็จะเปิดพัดลมให้ส่ายไปมา นกก็จะตกใจแล้วบินออกไป บางครั้งมันก็จะเกาะที่พัดลมแล้วถ่ายมูลลงมา เปื้อนโต๊ะและเก้าอี้ เขาโมโหมาก เจอพวกมันไม่ได้ก็จะต้องไล่ทันที แต่นกไม่เท่าไหร่ กระรอกนั้นตัวสำคัญและมีเยอะมาก ผ้าเช็ดตัวผืนนุ่มๆที่เขาตากเอาไว้ มันก็เอาฟันและเล็บตะกุยจนเป็นขุยแล้วผ้าก็ขาดพลโทเผลอตากไว้หลายผืน มันก็ตะกุยขาดจนหมด เขาเกลียดพวกมันมากที่ทำให้เขาสูญเสียผ้าขนหนูที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ บางทีก็วิ่งไล่กันไปมา ขโมยผลไม้ในสวน กัดกินมะม่วงจนว้าวแหว่ง ผลไม้หลายอย่างไม่ทันกระรอก แม้ว่าห่อถุงแล้วก็ตามที ไข่ปลอมที่เขาซื้อมาประดับในสวนก็ถูกมันขโมยไป กระรอกบ้าพวกนี้มันขโมยไข่ไปแล้วก็โยนเกลื่อนพื้นไปหมด พลโทโมโหมากไล่มันหลายครั้งแต่พวกมันไม่จำ ยังคงขโมยไข่ของเขาอยู่เรื่อย เขาจึงซื้อหนังสติ๊กมาหนึ่งอันแล้วหากระสุนที่เป็นหินก้อนกลมๆมาเก็บเอาไว้โดยเขาตั้งใจว่าจะยิงกระรอกที่ไต่เข้ามาตามต้นไม้หรือว่ารั้วบ้าน เขาซุ่มดูพวกมันช่วงนั้นเงียบมาก แล้วก็เห็นกระรอกเผือกตัวหนึ่งขาวออกนวลๆหางฟูสวยงามมันไต่ตามรั้วเข้ามาแล้วไต่ลงไปที่พื้นและขโมยไข่พลาสติกมันเดินถือเพลินไปเลยพลโทโมโหมากยืดเส้นหนังสติ๊กแล้วก็ปล่อยกระสุนหินออกไปเป้าหมายคือลำตัวเหมือนกระรอกตัวนั้น แม่นเหมือนจับวาง ลูกกระสุนหินของเขาพุ่งไปที่ร่างของกระรอกเคราะห์ร้ายตัวนั้น มันสะดุ้งแล้วส่งเสียงร้องดังๆ จากนั้นทรุดร่างลง มันดิ้นทุรนทุรายอยู่เพียงครู่เดียวก็เสียชีวิต เขาจึงเอาซากของมันใส่ถุง แล้วโยนลงถังพลาสติก จากนั้นเป็นต้นมาเขายิงกระรอกได้เกือบ10ตัว ซึ่งพวกมันก็ลดจำนวนลงและไม่มาที่บ้านของพลโทอีกเลย แต่กรรมมันตามทันช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานั้น มีการจุดพลุเฉลิมฉลอง แต่แถวบ้านเขากลับยิงปืนพลโทมาดูพลุในช่วงเที่ยงคืน ขณะดูพลุเพลินๆอยู่นั้น เขาก็สะดุ้งแล้วเจ็บที่ท้องอย่างรุนแรง ร่างของเขาล้มลง มือจับท้องและมีเลือดไหลออกมา เขารู้แล้วว่าถูกยิงที่ท้องจากกระสุนปริศนา คงเป็นพวกยิงปืนฉลองปีใหม่นั่นเอง พ่อจึงพาส่งโรงพยาบาล พลโทเข้าห้องฉุกเฉินและผ่าตัดเอาหัวกระสุนออก เขาเจ็บปวดมาก เมื่อฟื้นจากยาสลบ เขาขยับตัวไม่ได้ ต้องนอนนิ่งๆ เป็นเวลาหลายวัน ซึ่งทรมานมาก คนที่เคยทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ก็ต้องกลับไปให้พยาบาลทำให้ พลโทเกรงใจ นางพยาบาลมาก แม้นว่าจะเป็นหน้าที่ของเธอก็เถอะ และเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้น มันเป็นผลกรรมที่ตามสนอง แต่เขาโชคดีที่ไม่เสียชีวิต เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดี และทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอย่างนั้นอีกเลย ประสบการณ์กรรม เรื่อง ทรมานหนู ประพันธ์และอ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เรื่องกรรมสนองนั้นมีจริงๆ อย่างที่สุภาพเคยประสบมากับตัวเอง มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เพราะเมื่อก่อนเขาทำร้ายหนูและทรมานพวกมัน สุดท้ายเขาต้องรับกรรมนั้นเสียเอง โดยเขาตั้งชื่อว่าทรมานหนู ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เป็นดังนี้ สุภาพเช่าห้องแถวอยู่ ราคาไม่แพง แต่หาความน่าอยู่ไม่ได้เลย ครั้งแรกที่เขามาดูห้อง ก็ไม่คิดว่าในเมืองแบบนี้จะมีห้องเช่า ในลักษณะนี้ ห้องเช่านั้นเป็นห้องไม้และเป็นแถว ตั้งคล่อมอยู่บนคูน้ำ เมื่อก่อนที่แห่งนี้เคยเป็นสวนมาก่อน เรื่องยุงไม่ต้องพูดถึง ตกค่ำทีไร ยุงแห่กันมาเป็นฝูง ก็ต้องรีบเข้าห้อง หลังคานั้นมุงด้วยกระเบื้อง แต่ไม่มีฝ้า กลางวันจึงร้อน ราวกับอยู่ในนรก ฝาห้องนั้นก็มีรูพรุนไปหมด สำหรับเขาแล้วใครจะแอบดู ก็ช่างกระไร เป็นผู้ชายไม่เสียหายอยู่แล้ว เขาเกลียดหนูที่วิ่งเพ่นพ่านไปทั่วทั้งห้อง บางทีซื้ออาหารหรือขนมมาไว้ หนูพวกนั้นก็จะเข้ามากัดกิน จนเขาคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจึงซื้อกรงดักหนูซึ่งเป็นกรงเหล็กแบบดีด แล้วเอาอาหารใส่ข้างใน พอหนูเข้ามากรงก็ดีดแล้วขังหนูไว้ให้มันอยู่ภายใน มันหนีไปไหนไม่ได้ หลายตัวที่ถูกเขาจับได้และทรมานพวกมันจนเสียชีวิต ลำดับแรกก่อกองไฟแล้วโยนมันลงไปตัวแล้วตัวเล่าที่ถูกทำอย่างนี้ แม้ว่ามีคนห้ามไม่ให้เขาทำอย่างนั้นกับหนู แต่สุภาพไม่สนใจ เพราะว่ามันสร้างความรำคาญให้กับเขา เองไม่กลัวเวรกรรมก็ช่างเองเถิดนะ ลุงข้างห้องพูดกับสุภาพอย่างนั้น แต่เขาไม่สนใจยังคงดักหนู แล้วจับโยนเข้าไปในไฟอยู่เรื่อยๆ นับได้ว่าเป็นร้อยตัวทีเดียว แต่เวรกรรมมีจริง มันตามสนองเขา เขาจำวันนั้นได้ เพื่อนเรียกให้ไปช่วยทำไก่ เพื่อก่อไฟกองใหญ่และย่างไฟ โดยจะมีการถ่ายทำในรูปแบบวิดีโอ สุภาพดูแลกองไฟ ช่วงนั้นอากาศเย็นๆ เขาจึงเอามืออังไฟ พิงให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพื่อนจึงเอาเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มาให้ดื่มด้วย ทำให้สุภาพรู้สึกมึนหัวและเขาเป็นหวัด ซึ่งยังไม่หายดี เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว ร่างกายก็เริ่มแย่ แต่เขารู้ว่ายังทนไหว แต่แล้วเขาเกิดอาการหน้ามืด แล้วก็วูบไป สุภาพรู้แต่เพียงว่าหน้าขมำลงไปในกองไฟ ความร้อนที่เกิดขึ้น เขาปวดแสบปวดร้อน และได้กลิ่นผม รวมทั้งผิวหนังไหม้ เขาร้องด้วยความเจ็บปวด ให้คนช่วย ณ เวลานั้น และรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานจริงๆ และเขาก็รู้อีกว่ากำลังถูกเผาให้เสียชีวิตทั้งเป็น อีกไม่นานเขาคงจะต้องตาย เพราะมันทรมานมาก สุภาพดิ้นจนฟืนกระจัดกระจาย จากนั้นก็มีคนดึงตัวเขาออกไป หนังหลุดเลยนะ เขาได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้น และสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ยินอะไรอีก และมารู้สึกตัวอีกที ก็อยู่ที่โรงพยาบาล เขาขยับตัวไม่ได้ เพราะร่างกายพันด้วยผ้าก๊อซเนื้อตัวของเขาถูกไฟไหม้เสียหายเยอะมาก สุภาพรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานมาก ในแต่ละครั้งที่พยาบาลทำแผลก็มีแต่ความทรมานและเจ็บปวด จนเขาอยากดับชีวิตให้รู้แล้วรู้รอด มันคงเป็นเวรกรรมที่เขาทรมานหนู แล้วโยนเข้ากองไฟ ทั้งที่มันยังมีลมหายใจ บัดนี้กรรมได้ตามสนองเขาอย่างเต็มๆ